สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะ
ปันฮอคิงเอฟซี
เอฟซี
คะ วันนี้มาฟังซอ
เออ
มันโดนไทยป่ะอันนั้นป่ะอ่านป่ะก็ขานตัวมันก็ล่อขานตัวย่อ
ชัยวัฒน์ กับปุยฝ้ายนะคะ
ก็ไปแข่งไปห้าจิ้มหอยลูก
เป็นซอร่วมสมัยนะคะคณะปุยฝ้ายมะลิวัลย์
มันบอกอ่านไทยก็ป่ะไปอยากไปอย่างตีนป่ะอย่าปาดแน่กูหาเอ
ซอที่วัด
นี่เป็นไฟ
้ย
สันทุ่งแฮมนะ
เลยนะ
ฮะ
คะ
เป็นไฟเลยนะ
โหสาวนะก็เป็นแฟนตัวนะกะเออ
เชิญเลยค่ะ
โหโหโหอย่าไปยูนักนะ ก็จะลุกจะลั่นเนี่ยไอ้ยังยังหูมันก็เบอเบอเนี่ย อ๋อ
ได้ละอันนี้รางวัลของคุณแม่ดวงจันทร์
อ๋อแม่ดวงจันทร์
มาละคนละยี่สิบ้บาทนะครับ
โอ ขางกับแม่สุขำอะไร
คุณแม่ครับวันนี้มาคนละยี่สิบนะครับบวกกันแล้วเป็นสี่สิบบาทขอเพื่อปิ๊กไปสี่แสนนะครับเนอะนะครับ
ครับผมลูก ค่ะ เจ้า โอ้จู่ๆถ้าใครได้สักสิบล้านเหรอ
สิบล้านกะ
เจ้า
สิบล้านกับป้อนบอกครับเนาะ
โอ้โหเอาแต่เอาว่าเอาคนมาไหลมานักแต่แต่ว่านะ
ครับผม
นะเจ้าถ้าคุณแม่สุขำมาเอิญเนอะจังโซจะได้อ่าเป่าเค้กเค้กไปไหนมีหรอไม่ได้มากัน
ฮะ เอาไปเช็คเช็คกันนะเพื่อนกัน
อ๋ออ๋อไม่ได้มา
มันบอกเมื่อคืนมันเป่งอยู่อ่ะ
อ๋อเป็นกันอ๋อขนมเส้นก็มีนั่นนะแม่เนอะ
อืม ครับมีสปานะขนมเส้นก็มีก๋วยเตี๋ยวก็มีนะครับก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวกินคนเดียวก็ต้องเกือบตายพี่โกนน้ำตาลทรายหอมคั่วและถั่วดิน
เจ้า อ่ะมาแล้วเฮ้ย อะไรว่า
เฮาละมาปากันกินเนื้อสดเป็นตีนลูกชิ้นมนมน
อะไรว่า
กินแล้วน้อง
โอ้เพลงนี้ห้องได้เต้า
โอ้
โอ้โหเพลงค่ะ
เอาละนะฮะล่ะเพลงนี้มันนานนะ
แม่เองอ่ะ
นะ
แม่เองแม่เอ
อะ ไป
อเจ้าภาพอ่ะ
อ่ะนั่นเนี่ยหัวจะไม่
โอ้ โหจำได้ค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่
เออสุขอบคุณนะ ครับผมขอบคุณรางวัลน้ำใจปั่นมาสองใบนะครับเนอ
เจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
อ๋อไทยโฮกไทยโฮก เฮ้ยไฟสิ้นรุดฮะไทยโฮกดี
เอาเออเดือดมากูก็แปะแล้วว่าเจ้ากูก็เมียดแล้วน่ะเฮ้ย
อ๋อ
แต่ห้าสมิเนรถเนี่ยแม่ว่าอุ้ยมันอย่างมาสัตว์หน้าสัตว์ตา
อ่าขอบพระคุณครับผมขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับนะวันนี้เจ้าภาพนะครับนะได้ปั่นรางวัลให้หลานให้ลูกนะครับ
แม่ เจ้า คุณแม่สีเนียนนะเจ้าเจ้าภาพ
ครับผม
นะเจ้า
ได้ละหนึ่งร้อยบาทไก่แดงบินออกเล้าละ
มาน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 ขอให้ห้องโอโมมานักนัก
นะ เอาทางหูกับเดียวเนอะ เอาหัวมันจู้กันว่า
ขอบคุณค่ะฮะ
ขอบคุณนักๆเนอนะครับ
อันนี้ภาพนิ่งก็ไว้วิดีโอเจ้า ภาพนิ่งเนาะ อ่าขอบคุณค่ะ
อ่า ภาพนิ่งชาวป่าครับภาพเคลื่อนไหวห้าสิบเนาะ
โอ้ไปเพื่อนไหนเพื่อนไหนอะไร
อ่าเอาใหม่ตอนนี้เรียนเชิญนะครับเนอะกินข้าวกินปลากันได้นะครับด้านขวามือนะครับของทีมงานจ้างซอของเรานะครับซ้ายมือของท่านเนอะนะครับกินข้าวกันฟังซอกันนะครับ
เจ้า จ้าอ่ะเอาใหม่นะเจ้า
เอานี่ถ่ายรูปตัวเนาะครับถ่ายรูปไปตัวซอไปตัวเนาะ
จ้า ขอบคุณเจ้า
ครับขอบคุณครับผม
แม่สีเนียนเจ้าภาพเนอะไอ้เนอะขอบคุณเปิ้ล
ครับผม กินดีคือมันไปใครลอยไว้คือมันซอกใครได้ปัญญาสัพพะซอกหาอาจารย์คุณแม่ดวงจันทร์เปิดมาปานารังวังสุขเสาปากกาละมังมูนต้นเตาตั้งเจ้าพระระปังก็ปานจังซอขอยกละมือยอจะขอบคุณแม่เจ้าตั้งนี้ต่อไปคือมั่งมูนต้นเตาขอเพื่ออยู่ดีมี
เจ้าคุณแม่ศรีเนียนนี่เจ้าภาพใหญ่เฮาเนอะเดี๋ยวเราจะได้ซอตอนรับคุณยายสุคำนะเจ้า
ละคุณแม่สีเนี่ยนะนางใจดามาแดงละปันเอาใบแดงคือมายืนมาปั่นคือตึงชัยวัดมาปุยไฟนะคนงามมีงานมีงานวัดจะขอบคุณเจ้าขอคือได้ร่ำนะขอคือได้รวยขอคือมันถูกหวยคือมั่งมูลต้นเตา
มาเลยนะเนอะ
เจ็บจะขอบคุณแม่เลี้ยง
แม่ค่ะขอบคุณและคุณแม่สีเนียนมาในภาคเพียรละมาปั่นน้ำใจ แม่สีเนียนละมาโผดมาภายน้ำอกน้ำใจแม่กระตึงสุดยอดมีการมีงานที่อูมาจากคณะสัทธาได้มาเกี่ยวมาโกดละครกะลายนักในกะโกดให้แม่เอามายืนมา ตา
ขอบคุณแม่น้องเนอร์นะครับผ่อนทงนะครับปั่นให้ลูกให้หลานมานี่นะครับ
คุณแม่สีเนียนเนาะ ก็คุณแม่สีเนียนเพิ่นเอามาไว้ก็อีน้องคุยไปแบบนี้เวรมีกรรมแม่สีเนียนเจ้าภาพในงานมีกลิ่นตาลอูมาถูกต้องงามนามสกุลที่สีบุญเรืองของเฮืองเฮืองเหมือนกันล้อนลม
ครับผม แล้วขอเจ้านักกินปลาขอเจ้านักกินข้าว ตึงเข้าตึงลงมานักนาวันนี้ก็เอาใจละคณะกษัตริย์ติลังอะไรแม่กะในงานจนพร้อมขอบคุณเจ้าเก้าขอบคุณเจ้ากำเข้าปานาอาหารก็เตรียมดังจนพร้อม ขอเจ้านักกินเข้านักเหียก่อนมันถึงยามตอนไกล มา เร็วพ่อเวลากะสิบเอ็ดโมงไปเจอยิงเจนใจที่มากมาหลายตาเจอนักกินข้าวเจอนักกินปลาสักเธอปั้งกำลังมาลุ่นละมีงานตึงว่าหนมเส้นลำลำเจ้าพี่น้องวงวานเจิญกันลุ่มลุ่ม
โอ้
ละคุณหนมเส้น
เจ้า
ตอนนี้ข้าวเหนียว
อ๋อ ก็ว่าจะกินปลาก็ว่าจะกินข้าวคนแก่คนเฒ่าเฮาจะกินด้วยกันกับข้าวกับปลาบ้านเราลำลำที่เอามาตำที่เอามาฝากพี่น้องบ้านเฮาละบุญละศรัทธาพ่อก็เตรียมถ้วยพ่อก็เตรียมถาดวันนี้เฮาบ่ต้องได้กลัวบาปยามจะมีกินมี ปา
ครับผมนะขอบคุณแต่เนื่องเฉพาะก็เอาโรงทานมาหอมนะครับวันนี้
ก็ขอเชิญคนแก่ก็ขอเชิญคนเฒ่ากินปลากินข้าวจากซอกินที่หลังกินเตอะกินเตอะมางานคุณยายสุคำกินม่วนจาวานสีบุญเลิกอย่างอีวันนี้ลูกเต้าได้มาพูดมาพายเต้าคุณคุณนายให้สุขใจแบบนี้
ครับผม แล้วพ่อก็แม่เมื่อควายพ่อก็แม่เมื่อเจ้าพ่อก็แม่เลี้ยงเขาแล้วพ่อก็แม่เลี้ยงตา แล้วพี่น้องนะพร้อมใจนะกันมาคณะกษัตริย์มากินวันนะตันตั้มนะกันนะภาษาจะกินเก่งนะแค่โกปนนะฝนละบะตกมาหันเฮือนนะเป็นปองจะขอขอบคุณนะวงใหญ่นะพี่น้องนะที่ได้ให้มานะ
กินข้าวกันก่อนเนอะเจ้า
มีหมดมานี่ ก็มีตึงนะก้อยเตียวก็มีตึงนะนมเส้นนะไอ้บัดใจไอ้อูเล่นนะน้อยจะเจิญตัวเองกันวันนี้นะกินข้าวแต่พี่น้องนะลำลำมีกันละมีงานจะเจอนะก่อนเจ้า ละมีงานนี่ก็ยังบะปอบะเดียวหมูจังซอขอบคุณเจ้าละภาพเก่า
โหนักขนาดเนาะ
แม่ละเจ้า
เนาะ
อันเน็ตเนาะ
ก็ขยันปีน้องกินปลากินข้าวคนแก่คนเฒ่าเอาอย่ากินอะยังนะวันนี้ได้มายื่นมาตำมาลูกหลานเขาเปิดจะตึงเต็มที่นายบ่ต้องห่วงนะนายบ่ต้องห้ามร่วมกินตานของเฮาอย่างอีกินเตอะน้องกินเตอะพี่แม่เลือกกันตามสบาย
อ่าตามอัธยาศัยนะครับผม
อันนั้นอย่างข้าวซอยอะค่ะนมเส้น
ขนมเส้นเจ้าโอ้
กับข้าวกับปลาบ้านเรามีเยอะแยะ มีของแต่เลือกเอาตามใจพี่น้องบ้านเราอยากกินอันใด ตัวป้อใจบ่มองบนโซ่ขอเจิญกินข้าวขอเจิญแกงปลาแกงเผ็ดก็มาอย่างมาเลี้ยวแต่เรา
ถ้าอยากกินข้าวเลย
อยากเข้าเหอะห้ามเลย
นะ
ตัวห้ามนะ
วันนี้มากี่โมงเนี่ยโอ
เอา
้
แจ้งไปไปโมงหรอ
พอเวลากะสิบเอ็ดโมงตายควายก็บอกควายเจ้าก็บอกเจ้า
เอ้ย
กันหนวดเจ้าน่ากินปลาหนวดเจ้าน่ากินข้าวตั้งหนุ่มมาตั้งเท่ามากินข้าวโดยกัน กินข้าวแล้วมานั่งฟังซอ เอาใจละพี่น้องนะคนฟัง กำก็เจ้านะมีกำพอมานั่งกลางถามมากันเฮียก่อน โอ้ กำเดียวงสักกำก็จะได้ลำนาปัดวัดแล้วว่าอาการนักปัดกลัวบาทุกต้องจะขอเอาใจอาแอนปีน้องได้สอครับต่อมาสาธาตึงโบ นั่งแถมกำมีตึงอะไรชื่อกับมีตึงอะไรนามเข้ามานั่งอากาศถามว่ากันเฮียก่อน
ก็อย่าได้ลำดับลำดาความเป็นไปเป็นมา แต่ก็
อาถ่ายรูปกับแม่เลี้ยงดวงจันทร์หน่อยเนี่ย
บ่ได้มองบนเศร้า แม่เจ้าก็จะเล่าให้ฟัง คุณยายสุขเกิดวันเจ็ดกรกฎาได้มาเถิงมาตั้ง ขอ พี่น้องหลายพอสอเปิ่นได้มารวม
ครับผม
ก็สองสี่เจ็ดหกในลำนับลำดาเก้าสิบเอ็ดปีมาเติมแล้วเจ้าเจ็ดกรกฎาบ่มองบนเศร้าลูกหลานต่างเต้าเปิ้นจะได้กล่าว แต่นะ ตึงบัดในว่ามีปัญหาปิดามารดาถามชื่อพ่อแม่ เอานะเจ้าขออนุญาตเนอะ จะได้ลำดับลำดา ลูกหลานตันเต้าคุณแม่สุคำศรีบุญเรืองนะเจ้า นะซึ่งคุณแม่นี่เกิดวันที่เจ็ดกรกฎาคมก็คือวันนี้นะเจ้านะวันเกิดของคุณยายสุคำ นะเจ้าซึ่งคุณยายสุคำวันนี้นะเจ้าพร้อมกับคุณครูศรีเนียนได้ร่วมสร้างนะเจ้าร่วมสร้าง
ครับผม
กุศล กุฏิสงฆ์
เอ้าหลายอย่างน้องเหย
เป็นแสนนักแสนนะเจ้า
เอา หลักแสนเนาะ
ศาลาโฮงครัวสามหมื่นบาท
ครับแล้วก็วันนี้นะครับน้องเหยท่านเจ้าภาพก็ฝากบอกเมื่อพี่น้องคณะศรัทธาทุกท่านเนาะนะครับวันนี้ฟังปีกฟังเมือกันไปไหนเตื้อนะครับเวลาประมาณสามโมงนะครับเวลาประมาณสามโมงก็จะมีการจับรางวัลนะครับนะใครวันนี้ใครโชคดีจะได้รางวัลพิเศษจากท่านเจ้าภาพนะครับจำนวนสิบเก้าท่านนะครับผม
เจ้าเจ้า เจ้าว่าไงเจ้า หา ฮัน สามองค์ ฮะ โอ้ เจ้า โอ้ แล้วรางวัลอันนี้เขาจะจับยังไงหมายถึงว่าเปิ้นแจกไว้แล้วกะ
นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวป้าจารย์จับจะสุ่มแหมรอบหนึ่งนะ
เอา
อันนี้อันนี้เดี๋ยวป้าจะวางแผนตามท่านเจ้าภาพแหมรอบ
โอ้แล้วเจ้าซอได้ตัวก่อนแม่มีเขียนก่อน
จ้างซอก็ไปต่อแถวเอากันบน
ฮะ ไปเจ้าแถวอย่าก็
จ้างซอนี่มันต้องเอา
โอ้บ่เอากะ
เออเจ้าภาพจะฮื้อมาได้ของเบิร์ก่อน
อ๋อบ่ได้ฟังเตือนนะแม่เนอสามโมงจะมีการสุ่มจับรางวัลสิบเก้ารางวัลด้วยกัน
ครับผม สามโมงจับรางวัลสี่โมงจับนมเออ
เจ้า โอ้เป็นโน้มไหน
นมสูนะกัน
เออแม่แม่แม่มาแล้ว
เบอร์ซอหาให้เบอร์กัน
คุณยายสุคำมาละ Happy birthday
Day to you, happy birthday to you, happy birthday,
Happy birthday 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 to you
happy
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy
happy birthday.
Happy birthday to
ยู
โอ้ขอบคุณปีหน่อยที่มาไว้พรงานเกิดพ่อแม่ชูคำเลย
โอ้โหตอนนี้ต่อไปก็ให้ร่ำให้รวยเด้อโอ้โหสุขภาพแข็งแรง
เออ โอ้ อันนี้เสียงแม่ชูคำอยาก
นะ
เข้าไปกับเฮาละ
ก็ข้าสองเอากับต้องเอาอายุน้อยๆอย่าพูดนะเว้ย
เอา เราต้องนักเน อะเจ้าเอาคุณแม่กินข้าวกินปลากันเนอะก๋วยเตี๋ยวขนมเส้นนะเจ้าวันนี้มีบริการมาอิ่มก็ไปเอาแหมได้เลย
ครับผม ครับผมเติมได้เลยเนาะ
นะเจ้าวันนี้คุณครูศรีเนียนบอกว่าจัดเต็มที่
ครับ
สามโมงก็มีการจับรางวัล
ครับ
รางวัลในนั้นมีแผลทองคำ
โอ้ลูกได้ปะ
หนักเท่าไรเดี๋ยวเขาจะบอกกันกำเป็นเรื่องจริงเนอะ
ครับผม อ่า
สามโมงเนี่ยห้ามปิ้งเตือนนะเจ้า
อันนี้เจ้าภาพฝากบอกนะครับผม
แม่ สี่โมงก็จะจกรางวัลเนื้อใครอยากได้จ้างซอประจายเอาไปได้
ครับผม โอ้อันนี้ผมต้องเจ้าพาลูกไปได้เลย
ผมต้องจับกันเออจบข่าว
เออ
เอออยากเข้าไว้ก็คือเข้าไปอยากขนมเส้นนะ
เอา หอมซอดๆจ้า
คนใดก็กำเข้าไก่ไปไก่มาอยากเข้าไว้
เอา ยังเหรอ
โอ้โหยังมาได้จ้ะนะ
อ๋อยังจ้ะกะ
ยังเตือยังเตือ
เออ เดี๋ยวอีพ่อกันแล้วมานั่งไปก่อนอยู่ซอกันแหมกำเนาะ
เออเจ้า แหมนกหนึ่งเนาะเจ้าอ่ะ
เจ้า เอาว่ากันหน่อยเนอะเจ้าปีเอาเชิงซุกปากได้เลย
เจ้า โอ้ไปชึงชุบปากกับตายกับปากปากปากแหวว
เอาอย่างเออพี่ซุกปากเออสุมาเตอร์สุมาเตอร์
ปีชุบปากอ่ะ เอ้ย
ก็ได้หันปีน้องมามากหน้าไหลตาด้วยใจศรัทธาของเอาอาปีน้อง แม่ยายสุขำจะกินวานาตันต้องมาร่วมกันละปีน้องมาพวงหลวงลายมาตึงตันใต้ละมาตึงตันเหนือต่างมาก็ช่วยเหลือกะตึงมีงานน้ำใจ ไอ้นายกะเจ้าแม่นายพอเปิ้นลังไหลมาเท่าตึงลม
โอ้สวัสดีเจ้าคุณยายเจ้าโอ้อายุมันยืนยาวขนาด
สวัสดีครับละคนใหญ่สูงคำมีการมีงานเปิ้นก็ได้มาลมมาเดียวคนแม่นั่งอยู่ตั้งลุ่มจะขอสู่แม่คุณแม่เหียกอง ไปไปวันนี้นะมีการตึงบันนักตุ้มใหญ่เปิ้นมาเป่งใจไก่ตึงจ้างซอจ้างป
คุณยายสุขำสีบุญเรืองบันไดเหือเมืองได้มาแต่เก่า
ี ครับผม เปิ้นเป็นคนศีลคนบุญเนอะน้องเนอะ
ก็ชีวิตคนยายบางโศกเศร้าแม่ยายเป็นลูกพ่อบุญจันทร์ แล้วตึงแม่หลวงปันเลิศลาแม่หลวงปันน้องจะเล่าให้ฟัง นอปีนั้นลูกของพ่อหลวงบุญจันทร์ที่เปิ้นได้ไข่กล่า
ครับผม
ว แต่วันนี้สักเป็นวันเกิดยายสุขำสีบุญเลืองบ่มองบ่เศร้า แม่ ยายเปิดเป็นลูกแต่เราพ่อหลวงบุญจันทร์น้องอย่าเล่าจะกล่าว
ครับผมสวัสดีคุณแม่กันเนอ
แถมตั้งและป้อนเป็นลูกของแม่หลวงปันเกิดหน้าของเขาใจบานใจเจิญ
เก้าสิบเอ็ดปีเวียนมาละค่อยคบถึงวันกำหนดมาช่วยกันละลายล้
เจ้า
ในวันนี้กันจ้างซอเข้ามาช่วยกันทำคุณยายละสู้คำนะโกได้ละไปเปลือกนะน้ำสกุลนะโคกันนะทวนลาพี่น้องนะเอาอานะว่าเสียบุญเรื่อง เรื่องกับเจ้าแม่นาเกิดเดือนลักนะกระดาไอ้ไม้จะบอก
เจ้า โอ้ซอ ทำประวัติเนาะนะเจ้าครอบครัวคุณยาย
เกิดเดือนกรกฎาคมตั้งวันที่เจ็ดอายังอามาเน็ตจะขอละไฟยังมีการมีงานเข้ามาช่วยกันห้ำนะนะตั้งท่านละสู้คำละแหมเตือน ในนี้อายุมาครบเก้าสิบเอ็ดปีเลิกงานมายามดีมากันมาเท่าน
มีพี่น้องหนึ่งคนนะคะเกิดก็คือป้าเจริญเลิศนาพี่ไทย
ม อ๋ออันนี้อันนี้พี่น้องนะ
เจ้า มีน้องหนึ่งคน
อ้าวเชียงเนาะ
ก็คุณพ่อเจริญบังมองบนเสา แม่เจ้าพี่น้องบ่าวด้วยกันนะ
ครับ
น้องบ่าวพ่อเจริญเลิศลา ก็เป็นน้องของคุณแม่สุขาม น้องพี่นนมีน้องหนึ่งคนสักว่าเป็นน้องบ่าว
อ๋อ จะว่าแม่มีน้องอย่างท่านหนึ่งเนาะ
เจ้า ป้อน้องแม่ยายสุขำสีบุญเลืองเปิดใจเหือเหืองบ่มองมนเศร้า ป้อเจริญเลิศลาแต่เราสักเป็นน้องบ่าวของสุขำคุณแม
ครับผม
่ แต่งนาพี่น้องได้เกิดติดตามมาดาเกิดเกิดมาสองคนน้องป
คุณแม่สุขามเป็นลูกพ่อบุญเจ้านายจะบอกเพื่อฟังปุยฟ้าอีน้อง
ี
และลูกพ่อหลวงนะบุญเจ้านายจะบอกคือน้องลังมาถูกต้องตามใบรายการนามสกุลปนกะเลิศลาปนเขียนมาถึงแม่ดวงปา คำก็เจ้าแม่เจ้ามาในชื่อในนามจะว่ากันเฮียก่อน
นี่มานั่งนี่กะป่อเจริญนะกะ
มีน้องหนึ่งคนก็คือพ่อจักเริญ นามสกุลเลิศลานามสกุลใหญ่แต่ใหญ่มาตัวน้องนางนี่ไม่จะบอก และแถมคำเป็นนายแต่งงานกับคุณพ่ออินตันตามอะไรนามที่เป็นเขียนมาก่อน
แม่ยาย สุขคำแต่งงานกับพ่ออินปัน มีลูกด้วยตามสองคนลูกเขา
ครับผม
พี่ ก็มีถึงบ่าวสาวได้เกิดมาได้ สองคนพ่อแม่ยายตัวกันนะ มีลูกสองคนหนองเนา ของตังละคุณยายสุข
ครับผม
นอปีนาเกิดออกมาสองคนน้องป
ครับผมมีไผ่พ่องน้องเหย
ี ว่าคนหนึ่งชื่อประภาสอน บอกให้นายยังอีหลิวผลวานิดนานิดนี้อันนี้ซ้ำเป็นปีเปิ้เสียไปแล้วนอ แถมกำแล้วโสรศักดิ์สิบุญเรื่องเหมือนกัน ลูกตัวตามเป็นน้องเป็นปี
มีลูกสองคนสำนักมาไงสูตรคืนประภาสอนบอกไว้
เจ้า อันนี้ลูกของนะเจ้าเนาะ
ครับ
คุณยายนะเจ้า
วันนี้อะไรกันไอ้จะนำมาจนได้ บอกว่าจนค่อยบางเฮือห้ามสนนะมีตั้งในสองอาราสักนะบางไอ้ชัยวัดละปักเกนตามน โดนก็เจ้าแน่นอนเปิ้นซ้ำได้คอยโอนละเปิ้นก็ได้ถ่ายจาง อ๋อไปว่าลูกไอ้แม่นี่พระเสียชีวิตทั้งสองท่านแล้วเนาะ
แม่เจ้า ปักเสร็จเนอะ
วันนี้คงแม่จะได้กินได้ตานคอนดวงวิญญาณตั้งตัวโลกเจ้า ละปิกมาพี่ก็ยังละบ้านเก่าปิกมาละบ้านเก่าเอาผลตาละไปก่อน นะแถมจุนขอจวนวิญญาณอยู่ปากกาดงคำที่ได้อดับขันนี่ก็ยังปิ้งอยู
ก็ขอดวงวิญญาณห้ามหนกินหนตัง
่ ครับ
ก็แปลงหนตังสะพานแม่น้ำ
ครับผม วันนี้คุณแม่ได้ทำบุญแล้วก็ลอดอัน อุทิศไปดวงวิญญาณตัวเองนะครับ
ก็เป็นสะพานนี้ก็ดังกันนะน้องไฟคำบรรลุลาย